แม่งกูก็กลับมาเล่นเกมเชี่ยนี่อีกครั้ง ตอนนี้กูจะลองไอ้ดาวสามเนี่ยดู เพราะว่ามันจะไม่ใกล้กับทะเล เพราะว่าทะเลทรายมันไกลเกินไป และนี่คือของที่กูมี ลูกปั้นยังไม่เต็ม ซอสฟอนยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม มีแค่เต็ม3คนคือไมเนอร์ อาชิดอน และสเปียร์ตอน ส่วนที่กูไม่ได้อัพเชี่ยเลยเลย เมจิคิวกับยักษ์ ใช่ กูแค่นั้นเลยไอ้เหี้ย กราเคน ออฟไอซิง ชนเผ่าสองตัวลึกลับในไอซ์ฮิลและตัวเรียกตัวเองว่ากราเชลอัพไอซิง พวกเขาได้ เวทมนต์แห่งน้ำแข็งเอาไว้ พวกเขาขู่ว่าผู้ใดที่กล้ากร กับพวกเขาจะถูกขังในน้ำแข็งแห่งความพ่ายแพ้ตลอดไปตลอดกาล เอาชนะการโจมตีแช่แข็งและรับเทคโนโลยีกว่า อะไรวะ ยังไม่รู้เนี่ย ยังกูอ่านอ๋อ แก กาเกลือ กาเรืออะไรสักอย่างนั่นแหละกูไม่เคยกูแบบเพิ่งพูดแต่กูจำไม่ได้เพิ่งจำไม่ได้สมองกูเป็นเหี้ยแล้ววะเนี่ย เอา3คนไป นี่คืออะไรเผาน้ำแข็งใช่ไหม และ มันดูเหมือนทำไมน้ำแข็งมันดูแห้งจังวะ ดูแห้งเลย ไม่เป็นไร ถ้าเราควบคุมไมเนอร์บ่อยเราก็ยิงได้เงินเยอะ กูนี่เจริญเข้าไปใหญ่เลยดูพวกสเปียร์ตันดิ ดูพวกสเปียร์ตันกับชิดอนส่วนไอ้พวกกรามี่กาไอซิง มันดูไม่เอาไหนเลยเอาตรงนะดูดิ ดูมีแค่ชิดอน8คนซอสวอร์2เมจิกคิวคนเดียวไมเนอร์เท่าไหร่5คนกูเอาไมเนอร์เท่าไหร่8คนนี่แหละทำไมกูต้องเล่นแบบโคตรโหดทำไมขนาดนั้นดูพวกสเปียร์ตัน บอกเลยกูโหดเฮีย เองเลยไหมลุยเลยเฮียไอ้ยาย ลุยเลยดิลุยเลย ลุยให้มันเละ แต่ธนูนคือติกสโลด้วย ไม่เป็นไรเราว่าป้องกันได้ โชคดีคือเฮียไอตัวปราสาทเนี่ยแม่งไม่มีโล่กัน ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันกำลังเสริมถอยโกนแล้ว ติดช้าด้วยไอ้เหี้ย เดินช้าด้วยดูดิ ดูสเปียร์ตันมันบุกไหมเนี่ย โอเคมันไม่บุก แต่แม่งกองกำลังเยอะชิบหายเลย ไม่เป็นไรเว้ยเราแค่มาตั้งรักเอาทองนี้ ทองนี้หายไปแล้วดีทองหายไปแล้วอันนึงเนี่ยโอเค นี่กูเป็นคน ว่าเราอ่ะคนทำไมเราต้องหนีก็แค่ตั้งหลักไปก่อนรอไอ้เฮียนไม่กำลังเสริมไป เราลุยจะพร้อมแล้วไปอ่ะตองไปเฮียอุกใจเลยทีมลุยกันเลยจะหาย โอ้โห อือหือ โห ยังโหด มันนี่เลยนี่เลยสัตว์ เออ โอ้ยเหี้ยกูเผลอกดเลยวะ อย่าไปสนใจลูกตันคือเป้าหมายหลักของเราเดี๋ยวนี้เหี้ย แตกเลย คุณได้ทำลาย Glacial Uprising คุณได้ skin อาชิดอน อู้ skin น้ำแข็งแล้วเนี่ย โอ้โห การยืนยันครั้งสุดท้าย การสู้รบครั้งสุดท้ายศัตรูของคุณร่วมมือกันแล้วได้กล่าวและให้คำปฏิญาณว่าจะทำลายคุณเพราะคุณได้ยึดดินแดนของเขา โอกาสเดียวที่คุณจะใช้เทคโนโลยีทั้งหมดที่คุณได้เก็บสะสมมาชัยชนะครั้งสุดท้ายเพื่อถล่มพวกเขา นี่สิ ถึงจะดูโหดมาก เราจะมา summon พวกนี้กันพวกสเปียร์ตัน ส่วนไอยักษ์กับเมจิคิวแม่งกลายเป็นตัวประกอบเลยเฮียมีแค่ตัวหลักคืออาชิดอนสเปียร์ตันเพราะว่ามันอัปเกรดจนเต็มแล้วส่วนซอฟต์แวร์นี่คือบางครั้งก็ลงแหละไม่ดีกูจะลงทองกำลังเสริมไอ้เหี้ยมึงบุกเลยเหรอ เอ้ยเกินไปเหี้ยเกินไปไอ้สเปียร์ตัน สเปียร์ตันเกินไปละ มึงไปเรื่อย ไปเรื่อยเลย ไป ไม่ยิงไปแล้วกูแบบเอาซอสวอร์ดก็พอ เอาแค่อาชิดอนซอสวอร์ดกับอาชิดอน ไอ้เหี้ยยังอื่นเลยแล้วซอสวอร์ดมึงมาทำไมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว มันไม่ใช่ดาบมันใช้มีดแทน โดนเต็มๆเลย โอเคกูมีนักดาบ เอาเลย โอ้โหอึดเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อาชิดอน มึงหยุดกดตีกูดิ ฮีโร่ one shot เลย อย่างแรกคือไปกวนศัตรูส้นตีนนี่ก่อน มันจะกองได้เปรียบเพราะไอ้เฮียนี่แม่ง มาเลย ก่อกวนศัตรูก่อน โอ้โห นี่ กูกินไม่ทันเอง ไม่เป็นไร กูนี่กองกำลังได้เปรียบเยอะถ้าเกิดยิ่งสปอนเรื่อยๆ แม่ง ไม่เป็นไรเว้ยกูตั้งฉายาโอเคมันมีสเปียร์ตันกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย มันมีสเปียร์ตัน กูเสริมไอ้แซ่นี่ก่อนเพื่อที่จะทำการอันนี้ไม่ซื้อนะอันนี้คือ drop เอง มัน drop จากกล่องอะโอเค เอาละเราเตรียมพร้อมจะสู้เพื่อชัยชนะ บ้านเราไปเลยโจมตีเหี้ยใจเลยทีม ลุยเลยเหี้ยชิมา เอ้ยเอาเหี้ยมึงกลับเลยเหรอ มันกลับเร็วเกินไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไหมแทงให้กูแทงให้ กูแทงให้มึง ไอ้เหี้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งเลย วิ่ง ถึงแม้ครับ วิ่งเลยไอ้เหี้ยแม่งโหดจัด โอ้โห กลับไปฐานก่อนกลับไปที่ฐาน เผื่อที่ต้องแบบให้ซอสหวานฮิวส่วนไอชิดอนนี่คือแม่งแบบ เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย ไอเชี่ยมันเอาโลกกิ้งนี่มันสกินลาวาเหรอ เลยคนนี้ก็เป็นนิ่งเป้าเลย ดูดิ แม่ง ไม่ต้องรอให้ห้องนั้นฮิวก่อน มันเอายักษ์คือมันเอายักษ์มาคนหนึ่งแล้วมีเมติคิว สองคน เอาฟ้าผ่าเลยเพื่อให้ศัตรู โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ลุยเลยลุยเลยเฮียอย่าเลย ไอ้เวน การ เออ เนี่ย วันนี้สัตว์ อย่าสน อาหารมาอีกคนไม่รู้ไม่สนใจทุกพันเข้ามาหลักของเรา ไอ้เหี้ยแม่งยังโหดจัด ตาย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  ตายจะตาย อ้าว ตายหมดแล้ว และไอ้นั่นคือ อันนี้หกเดียวกัน ตายแล้วคนหนึ่งและมันเสีย หลายอย่างเลย และนี่โอ้ยเหี้ย เอ้ยเอ้ยอย่ายักษ์สุดตีนไหนเนี่ย เฮ้ย มึงมาจากไหนวะมึงตัวกันเลย ดูต่อคนโอ้โหเหี้ย มันจะตีแรงเปล่า ตีคนเดียวไม่ติดบล็อกยังไม่ได้เลย เลยมึงจะเก่งแค่ไหนเที่ยว ไอ้เหี้ยใครจะไปสู้ได้วะ มึงมาเลยเหี้ยนี่ มันจะเก่งแค่ไหน มึงสู้กูได้มึงสู้กู ไอ้ แต่กูตีว่าวอีกเลือดมันอึดชิบหายเลยดูดิ ลดได้แค่ทีละนิดทีละนิด อีนี่มึงอย่าไม่โดน กัน27 damage เลยเหรอ เออไอ้เหี้ยยักษ์ส้นตีน ไอ้เหี้ยกูตีว่าวอีก แล้วกู ตีว่าวอีกโต มึงบอสมันเก่งแค่ไหนวะ มึงก็เหยียบไม่โดน มึงตีไปเรื่อย มึงจะเก่งแค่ไหนมันก็กากอยู่ดีเวน มันหันเร็วนะ ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เหี้ยมึงไม่สนใจกูเลยเหรอ มึงสนใจไอ้เหี้ยนี่ดิเอ้ย โอ้โห ไอ้นั่นชิวเลย ไอ้นั่นชิวเลยนี่มันตีอย่างรวดเร็วเลย โดน27 damage แล้วทำไมเลือดกูอึดจังวะซอสวานเนี่ย ลุยเลย ลุยมันเลย โอ้โหอย่างแรง ลุยมันเลยลุยมาลุยมา ลุยมาเลย โดนเลย โดนเลย เอา บอกว่ามันจบสักทีเพื่อ Order Empire ไอ้เหี้ยและเอา กูต้องกดแท็บใช่ไหมเนี่ย
This ends now!
โดนหัวเลย ไอเวน ชนะได้อย่างง่ายดาย และด้วยกูที่มีแค่ซอสวอร์ดกับอาชิดอนเนี่ยนะ ได้ โอ้โห ใช้เวลาไป18 นาที82 นาที แม่ง โอ้โห กูจะรอดเปล่าวะ ใช่ไหม เกม โอ้โหควรอีดีด้วยนำตาเล่นฟรี เล่นฟรีเลยเหรอพี่